จากข้อมูลของกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และประกันสังคมของจีนระบุว่า จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ผู้ที่เข้าร่วมการประกันบำนาญพื้นฐานในจีนนั้นมีสูงกว่า 1,057 ล้านคน และผู้ที่เข้าร่วมการประกันการว่างงาน และประกันการบาดเจ็บการทำงานอยู่ที่ 240 ล้านคน และ 294 ล้านคนตามลำดับ ในขณะเดียวกัน ได้ปฏิบัติตามนโยบายการจ่ายค่าประกันพื้นฐานสำหรับผู้อยู่อาศัยในเมืองและชนบท ในช่วงครึ่งแรกของปี ได้จ่ายค่าประกันแทนผู้รับประกันขั้นต่ำ ผู้ยากจนเป็นพิเศษ และผู้ที่กลับสู่ภาวะยากจน รวมกว่า 15,550,000 คน ชาวประมงที่ยอมเลิกทำประมงในลุ่มแม่น้ำสำคัญตามแม่น้ำแยงซีจำนวนกว่า 172,000 คน ก็ได้เข้าร่วมประกันบำนาญพื้นฐานทั้งหมด นอกจากนี้ การปฏิบัติงานด้านการประกันบำนาญส่วนบุคคลเป็นไปอย่างราบรื่น และเป็นระเบียบเรียบร้อย จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ประชาชนกว่า 40 ล้าน3แสนคน ได้เปิดบัญชีเงินบำนาญส่วนบุคคลใน 36 เมืองนำร่องทั่วประเทศ